สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะไปที่โรงพยาบาล เอสเทคอะไรสักอย่าง คืออ้ำอาจจะไปตรวจมะเร็งปากมดลูกแบบ HPV อะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่ามันมีเห็นคนรีวิวใน Lemon 8 ก็เลยแบบว่าเอ้ยลองไปลงในแอปเป่าตังดูแบบว่ามันตรวจฟรีนะทุกคน 5 ปี ตรวจฟรี 1 ครั้งอะไรเงี้ยทุกเหมือน feel เหมือนทุกๆ 5 ปีอะไรอย่างเงี้ย มาแล้ว ที่รักซื้ออะไร
พี่จองซื้อ ผมโสสตรอเบอรี่มาให้ด้วยนะ
โอ้ ยทำไมน่ารักจังู
ใจฟ ใจฟู
ขอบคุณนะ
อ๋อ
เฮ้ยที่รักทำไมน่ารักขนาดนี้อ่ะ
อ้ำเก่งมากๆเลย วันนี้
หนูขับให้
พี่จองจะพาไป โรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลโรงพยาบาลน่ะไม่ใช่โรงพยาบาล โรงพยาบาล ขับรถก่อนนะ
น่ารักจริงๆเลย ชื่น มาต่อก็คือเข้าไปที่แอปเป่าตังนะคะทุกคนแล้วก็เข้าไปที่ใช้สิทธิ์สุขภาพ มันจะมีให้เลือกเยอะมากแบบฉีดวัคซีนอะไรสักอย่างอ่ะคืออ้ำก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันอื่นยังไงแต่ว่าอ้ำอ่ะอยากใช้สิทธิ์เช็คมะเร็งปากมดลูกเพราะว่าเมื่อตอนปี 60 หรือปี 61นี่แหละอ้ำมาฉีดอะไรนะฉีดวัคซีนไป 3 เข็มตั้งหมื่นกว่าบาทเนี่ยตอนนั้นอะแล้วก็เคยเช็คตอนเรียนมหาลัยที่โรงพยาบาลเหมือนช่วงนั้นเขาก็ตรวจให้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอ้ำอะตกขาวมาเยอะหรืออะไรสักอย่าง something คุณหมอก็เลยตรวจให้ตรวจทุกอย่างให้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นเขาบอกว่าแบบผู้หญิงเราอะต้องตรวจสุขภาพที่เกี่ยวกับอะไรพวกนี้ด้วยอ้ำก็เลยลองใช้สิทธิ์ดูเพราะว่ามันฟรี แล้วก็เพิ่มเติมนะคะทุกคนก็มีตรวจสุขภาพฟรีตรวจสุขภาพช่องปากตรวจอะไรนะไวรัสตับอักเสบบีอะไรสักอย่างอ่ะทุกคนลองเข้าไปดูเผื่อใครมีแอปเป่าตังแล้วก็อยากใช้สิทธิ์ตรงนี้นะคะ เข้าไปเล่นได้เลยแล้วอ้ำอ่ะคือจองมาแล้วรอบนึงแต่ว่าตอนนั้นไม่ว่างก็เลยวันนี้ว่างก็จะไปให้ได้เลยกำลังจะไปตรวจที่โรงพยาบาลแต่ว่าที่โรงพยาบาลไม่น่าจะได้ถ่ายอะไรมากแต่ว่าพอตรวจเสร็จแล้วจะมารีวิวให้ฟังว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคนอ้ำเลือกเป็นคลินิกนี้เพราะคิดว่ามันใกล้บ้าน
นี่เขาก็จะมีแบบนี้ให้กรอกด้วยนะคะทุกคน
ไปตรวจมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคือไม่เชิงตรวจหรอกเขาก็จะเก็บตัวอย่างไปเขาก็จะมีคือปกติอะอ้ำเคยตรวจที่โรงพยาบาลอะจะมีคุณหมอทำให้แต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นคลินิกอะเขาจะมีชุดตรวจให้เรา feel เหมือนตรวจโควิดเลยทุกคนแล้วเราก็เอามาแหย่เข้าไปในจีของเราแล้วก็ปั่นเป็นเวลา30วินาทีคือเขาก็จะมีเส้นอะแบ่งให้แหย่เข้าไปแล้วเราก็เอาไปจุ่มในน้ำเหมือนเวลาที่เราตรวจโควิดเลยก็ง่ายแล้วก็เสร็จไวมากแล้วก็ฟรีด้วยแล้วก็ผลนะจะออกมาแล้วก็ส่งมาให้เราทางอีเมลในอีก7วันนะคะทุกคน ง่ายมากคนใครอยากลองนะลองไปดูนะแต่ว่าที่โรงพยาบาลเราอาจจะต้องแบบนอนอยู่บนเตียงขาหยั่งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะไม่รู้เหมือนกันแต่ปกติอะอ้ำนอนขาหยั่งเวลาที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลแต่ด้วยความที่อันเนี้ยอ้ำเลือกเป็นคลินิกใกล้บ้าน วันนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย